บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Smorra Poom รักขันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของ ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอาตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันโนนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกปิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยามาติอัตโกตาเทวตาเสยถาปินามาภลวา ปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเจยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตาโกเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงสมะ เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวาอปราจิตสังคันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวาเนตานิกาเหตวาอินทรียานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควา ภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาตุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถา ภุมมา ตถาสิตาเยสิตา ขิริขะพะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสะ โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภิญโญปัจจสเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะ เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมักกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหูจานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุง ทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาปุมา กาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหัสสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสัตตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะ อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตตสหัสสังยักขานังปยุรุปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตตะลัทโถปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสภาโวทนามา มหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสภาโวทนามา มหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิโลปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสภาโวทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตาสภาโวทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกโมวิโขนังสมิติงวนัง ปุริมาติสังตตาทัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเบโรตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจะตุโลทิสาทันทานามานาอัทังสุวเนกาปิยวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาควรจติกาสตา มายากุเต มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจักขินุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตยัญเยจราชาโนคันทัพพาสาราชุภิโมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตจกากัมบลสตาลาอาคูปายาคาสายาทิปิยามุนาตตาลัทธาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคราเจสหสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนมัจจปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภิยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิตติ จะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวะปลิงเสนัง นาหุปัตถมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยามาจันทสูปริสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวา อาภูมันทวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสักโกปะขะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวัตโตยสัสสิโนมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิคาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปปนิภาสิโน วรุณาสหธรรมาจาจุตาจาเนชกาสุเลยยลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนารัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวัตโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกมุวิขูนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอารุณาอา อาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตา หาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนายังอากาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสตากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมียาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวายิมมานรติโนอาคูอัทาคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคัญชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีลัง โอคตินนมนาสวังทักเขโมคตะลังนาคังจันทังวะอสิตาสิตัง สุภัมมาปรมัตโตจักปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสสะพัมมโลกานังมหาพัมมาปิติทติอุปปันโนจุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทาเสถาอิสลาอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอถาคันถาพันตถาราเคนะพันธมัตตุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุนจินทโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะภวคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธสาสาสนังวิตาลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังขมาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเจต นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคพลตลนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตาโรคี ชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณนมุขสาตาชยชย จัมปาทินาคกุรคันทก ชยชยคัจฉคนนตุรงสุการะภุชงสีหาพยัคฆตีปาชยชยวรุณนมุขยาตาจิตาจิตา เสนาลีปุณสุทธินรดีชยชย สุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสุ สทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภวะเกชยชย วรุณนยักเขชยชยลักเสสุรภูชเตชา ชยชยพัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชย อรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุ มเหสุโลหะโลหะลินเทวา ชยชยพัมมาสุราโขชยชย ชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจเวนะเตยโยจักเวโรวรุณโนปิจาคิวาโยจปาชุนโหกุมาโล ทัตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิจิตาปสาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยารามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะ ชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมลัสสะจปาปิมะโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมลัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอิทธคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมลัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมลัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมลัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมลัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง สุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปริทิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาปุตตสาสเนอโรคาสุขิตาโหถาสหสัพเพหิยาติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัฏฐวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากปิณฑิกัสสะอาลาเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตจิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตตโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวาดติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติ วิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมมหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาจิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสพเพหิ ภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนเตถาวิหารมันทะเล เทราจะมัญชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานภูตา สุขิตาภวันตุเตชะดาภุชาเยปิยาณสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายาสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะตรัช มาตาปิตาจะอัตตรัชชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ